เงาขึ้นเลย
นะ ใช่มันเงาเลย มันมันเรียบกว่า มันเรียบกว่ากระดาษทรายขัดกระดาษทรายมันเป็นทรายไปขัดไง ไอ้นี่มันไปใบมีดไปเฉือน มันไม่เหมือนกัน
อันเดิมเดี๋ยวลองไม้ ไม้มาคาดสักที
เอาอันที่มันยังไม่ได้ใส่อะ
เดี๋ยวเหนื่อย
เอาไม่เป็นไร
นานเกิน
ไม่เหนื่อย
<laughs> อันเนี้ยแหละ
อ๋อนี่มันขนอยู่
ลองดูว่ามันกินยังไง
ใช่
เอาไว้ตีหัวหมาเลย
ไอ้นี่ไอ้ไม้นี่มันเป็นไม้โอ๊กนะ
อ่า
กบเนี่ย ไม้โอ๊ก
เอากล่องมาทำไม เอากล่องมา
ของ ไม่ขนของมาไม่ได้เก็บ
อาบไว้เหรอ
เดี๋ยวไม้ไม้ไม้พยุง
นะอ๋อคุณครับ
ไม่ไม้ล่ะ
ไม้พยุง
โอ้ทำไมสีเข้ม สีอย่างกับช็อกโกแลต
ไอ้ด้านที่เป็น กระพี้มันน่าน่าจะเหนียวกว่า
ใช่ เหนียวแล้วก็ เลี่ยงย้อนไปย้อนมา
อืม ลองด้านนี้
โค้งไง
เดี๋ยวอะไรมาลอง
นี่หน้ามันโค้งอ่ะ
เอาตรงกลางก็ได้ เอาแค่ช่วงกลาง ตอนนี้ออกนิ่มเลย
อันนี้อันนี้พอได้
ใส่เกี่ยวกับ
แต่มันเอียง
เกี่ยวกับไม้แห้งกว่า เป็นเป็นเป็นแต่ละชิ้นด้วยนะ แต่ละพัน
ขุด
นั่น
มันก็พอได้อยู่แล้วต้องหัวหัว
อืม อันนี้ลื่น ลองเอาบ้างๆนี้ออกดูดิมันจะออกไหม
หมดแล้วเนี่ย
อืม เงาขึ้นเลย
ฮะ
เงาขึ้นเลย
ใช่ ปกติถ้าถ้าใส่ใส่ดีๆมันก็เงา